เราจะรู้ได้อย่างไรว่าศีลบริสุทธิ์แล้วมีสิ่งใดเป็นเครื่องวัดหรือไม่ และจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามั่นคงแล้วในโสดาปัตติผล ศีลบริสุทธิ์แล้วเนี่ยเราจะเป็นคนรู้เอง เหมือนโยมกินข้าวแล้วโยมเคยไปถามเพื่อนไหมเฮ้ย กูอิ่มหรือยังนะตลกแล้วนะก็ถามตัวเองสิใช่ไหมอ่านั้นไม่ต้องถามใครนะศีลเราบริสุทธิ์ไหมเนี่ยนึกขึ้นไปเออเราไม่เคยเลยนะฆ่าไม่มีขโมยไม่มีประพฤติผิดในกรรมเปี้ยหมดเลยนึกทีไรนึกไม่ออกสักทีเลยความผิดของเรานั่นแหละบริสุทธิ์แล้วแต่ถ้ายังนึกออกเนี่ยยังไม่บริสุทธิ์หรือว่าเอ๊ะก้ำกึ่งเนี่ยใช่ไม่ใช่นะเนี่ยนะอ่า ทีนี้มั่นคงในพระโสดาปัตติผล ก็ต้องไปดูคุณธรรมของพระโสดาบันนะทำไว้ให้ห้าสิบสี่นัยยะไว้ตรวจสอบตนเอง นะเช่นว่าศีลห้าบริบูรณ์ไหมถ้าบริบูรณ์ปุ๊บได้เป็นหนึ่งละ คุณสมบัติที่สองคือโสตาปัตติยังคสี่ มีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยไหม ถ้าเราหยั่งลงมั่นแล้วไม่เป็นไร นะ ทีนี้บางคนก็ถาม เอแล้วรูปปั้นรูปหล่อเกิดรูปปั้นหล่อห้าทำยังไงดีเราจะไหว้เราจะ ก็เราไม่ได้ไม่ได้ไหว้ในลักษณะศีลปตปรามาส เราไหว้ในลักษณะกุลเชษฐาปจายนธรรมคือความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำ นี้เป็นธรรมฝ่ายกุศลซึ่งจะหมดไปจากโลกเมื่อมนุษย์เหลืออายุสิบปีศีลธรรมมันจะเสื่อมลงไปเรื่อย คำว่าพ่อแม่พี่น้องครูอาจารย์ลุงป้าน้าอาจะไม่มีในโลก นะ ลักษณะนี้เรียกว่ากุลเชษฐาปจายนธรรม เราเคารพท่านเพราะคุณงามความดีการเคารพผู้เจ้าบัญญัติด้วยเราเคารพเพราะอะไรไม่ใช่คนนี้ใส่สูทผูกไทแล้วเราเคารพแต่เคารพเพราะความดีของท่านนะอันนี้ไม่ได้ผิดอะไร นะแต่ถ้าเราไป อ้อนวอนว่าขอให้ลูกปลอดภัยเถิดขอให้ลูกรวยเถิดนะอย่างนี้นะอันนั้นเริ่มเข้าข่ายศีลปตปรามาสเพราะว่าการจะรวย การจะอยู่รอดปลอดภัยได้นั้นขึ้นอยู่กับกรรมทางกายวาจาจิตของเราเองเช่นไปดูพระสูตรพระนางมัลลิกา พระนางมัลลิกาอยากสวยรวยสูงศักดิ์ถามผู้เจ้าว่าจะทำอย่างไรมาตุคามคือผู้หญิงเนี่ยในโลกนี้ถึงจะสวยรวยและสูงศักดิ์ ผู้เจ้าตรัสว่าอย่างนี้ นะ บอกพระนางมัลลิกานะ เธอต้องไม่เป็นยังไง นะ ไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดือง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ นะอันนี้จะได้ความสวยงามผิวผิวพรรณงาม เป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ถ้าเมื่อตัวความนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนักทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ นะ ดังนั้นเหตุปัจจัยของการได้มาซึ่งโภคทรัพย์การสูงศักดิ์ความรวยรูปงามผิวพรรณงามเกิดจากการฝึกกายวาจาจิตของเรานั่นเอง นะไม่มีใครดลบันดาลอะไรให้ได้ถ้าพรหมเป็นคนดลบันดาลเทวดาบันดาลแล้วใครบันดาลพรหมให้ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย จะตอบไงล่ะ ตอบไม่ได้เห็นไหม เพราะผู้เจ้าบอกพรหมก็ไม่รอดจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเมื่อตายแล้ว เขาก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าเป็นสัตว์ผู้มีวิชาเหมือนกับเราเหมือนกัน